นี้เคยดูดเหนียงมาแล้วแต่ดูดไม่หมดนะครับ สังเกตดูนะครับว่าไขมันบริเวณใต้คางนะ ยังดูหนาๆเนาะแล้วก็บริเวณขอบกรามไม่ชัดนะ เห็นแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีไขมันเหลืออยู่นะ วิธีการ confirm คือว่าเราก็เอานิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ลองบีบดูนะ ว่ายังมีความหนาอยู่นะ ถ้ามีความหนาอยู่ประมาณหนึ่งเซนเนี่ยใต้คางเนี่ยแปลว่ามันดูดได้อีกนะ เพราะปกติแล้วเนี่ยไขมันบริเวณใต้คางเนี่ยมันจะหนาบีบดูแล้วจะหนาไม่เกินครึ่งเซนนะ อันเนี้ย คนไข้เคยไปดูดมาแล้วนะ หมอบีบดูก็ยังหนาอยู่นะ ดูคอตันๆอยู่นะ หมอก็เลยทำการดูดไขมันซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะ ดูดไขมันซ้ำไปสังเกตดูนะครับ หลังดูดไปก็จะเห็นว่าใต้คางเนี่ยไขมันมันบางลงนะ แล้วก็บริเวณขอบกรามเนี่ยก็เริ่มเห็นชัดขึ้นนะ แต่หน้าเขาเนี่ยกรามเนี่ยมันไม่ได้บานออกมากนะ ขอบกรามก็เลยไม่ได้ไม่ได้คมชัดมากนะ ถ้ากับคนที่กรามมันบานออกนะ แล้วก็คนไข้คนนี้มีน้ำหนักเกินทำให้เส้นระวงคอเนี่ยอยู่ใกล้กับตัวขอบกรามนะกล้ามเนื้อคอมันอยู่ใกล้กับขอบกรามเนี่ยทำให้ขอบกรามเนี่ยดูไม่ชัดได้เหมือนกันนะ แต่ก็ดีขึ้นมาชัดเจนนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เคยไปดูดมาแล้วนะ แต่ยังรู้สึกว่า คอตันๆอยู่นะ เหนียงรู้สึกว่าเหนียงยังหนาอยู่นะ ลองบีบเทสดูนะ ถ้าบีบดูแล้วหนาเกินครึ่งเซนเนี่ย ก็มาดูดซ้ำได้นะครับนะ ทิ้งเวลาประมาณสามเดือนนะ แล้วค่อยมาดูดซ้ำนะ